แล้ว มีประเทศอะไรมั่งนะ ฮะ
อินโดนีเซียครับ
อ่ะอินโดนีเซียแล้ว
ไทยค่ะ
ไทย ทำไมพี่ตอบง่ายจังเลย
มาเลเซียครับ
มาเลเซีย
เวียดนามค่ะ
เออเวียดนามอ่ะ
พม่า
ตอบไม่ไม่เถอะ
สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์สรุปแล้วประเทศไหนกันแน่ มีห้าประเทศนะที่ร่วมตัวกันเริ่มตั้งแต่สิงคโปร์ไทยมาเลเซียอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ห้าประเทศ พอห้าประเทศมาตกลงกันแล้วปรากฏว่าอีกหลายๆประเทศก็สนใจในกลุ่มนี้อยากจะมาเริ่มแรกก็คือบรูไน อินิชันขอมาด้วยน้อย ฉันอยากจะเป็นสมาชิกด้วย ได้ไหม ได้เลยโอเคได้ได้ก็ได้ ได้ก็ได้บรูไนดารุสลาม จากบรูไนมาต่อมาปีสองเจ็ดบรูไน ปีต่อมาเวียดนามเวียดนามปีสามแปด เวียดนาม เมากาแฟ แต่ละคน โอเคนะเวียดนามมาปีสามแปด ลาวมาปีสี่ศูนย์ลาวมาพร้อมกับพม่า ลาวกับพม่ามาพร้อมกันเลยนะ ปีสี่สิบและประเทศที่ห้า ที่เข้ามาสุดท้ายเพื่อนคือกัมพูชาปีสี่สองนะปีสี่สอง ฉะนั้นในปัจจุบันนี้ประเทศของกลุ่มอาเซียนมีสิบประเทศครับ สิบประเทศ มีอยู่ประเทศหนึ่งที่อยากจะเข้ามาซึ่งก็อยู่ในแถบนี้ล่ะ ตั้งเป็นประเทศเมื่อไม่นานมานี้ นะอยากจะเข้ามาแต่เนื่องจากว่า ยังมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน เช่นเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีหรือว่าคนก็ยังไม่พร้อมบ้านเมืองก็ยังไม่พร้อมถามว่า ประเทศนั้นคือประเทศอะไร ติมอร์ตะวันออก และมีอีกประเทศหนึ่งปิดประเทศประเทศติมอร์ตะวันออกแล้ว เออมันต้องมีตะวันตกนะ ตกกับออก ติมอร์ตะวันออกหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร อะติมอร์เลสเต ติมอร์เลสเต เคยได้ยินไหมติมอร์เลสเตเพนประภา
ได้
ตีตีมันเออตี นี่บอกได้ยินแต่ตีหม้อ ติมอร์เลสเต้ ถามคำถามที่จะถาม เอาเอาเอา เพลงนี้ไปก็แล้วกันเนาะ ห้าม <laughs> ห้ามผู้เกี่ยวข้องถูกตัดสิทธิทางการเมืองห้าปีถามว่า คำว่าเลสเต้แปลว่าอะไร ใครตอบได้ได้ แผ่นเสียง ซีดีเจ็ดสิบเพลงของแก้วอัจฉริยกุล หนึ่ง คำว่าเลสเต้ เป็นภาษาโปรตุเกสแปลว่า
ตะวันตกค่ะ
ตบมือหน่อยตะวันตก ผิด คำว่าเลสเต้แปลว่า ตะวันออก ไปคิดได้ยังไงว่าเป็นนั่น ฉะนั้นถ้าบอกว่าประเทศติมอร์เลสเต้ก็ต้องบอกติมอร์เลสเต้ ถ้าบอกว่าประเทศติมอร์ตะวันออกก็ต้องติมอร์ตะวันออกอย่าไปบอกว่าประเทศติมอร์เลสเต้ตะวันออก คือมันซ้ำกันนะนะนี่นะเห็นไหมเราก็เข้าใจแล้วนะโอเคนะ ติมอร์เลสเต้เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเขายังไม่ดีเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเราต้อง ส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกให้เลี้ยงควาย นะให้ปลูกข้าว ให้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายพอสมควรนะเขายังไม่พร้อมนะโอเคนะ ตอนนี้ สมาชิกอาเซียนเห็นไหมฮะสิบประเทศแล้วครบแล้วข้างบนคือประเทศผู้ก่อตั้ง ส่วนข้างล่างคือผู้ที่มาใหม่ นะครับ คือผู้ที่มาใหม่ห้าประเทศรวมกันเป็นทั้งหมดสิบประเทศ สิบบวกสองเป็นเท่าไหร่
สิบสองครับ
ถูกต้อง ถามเฉยๆไม่มีอะไร โอเคนะ สมาชิกอาเซียนเนี่ย เห็นไหมธงชาติ พม่าก็เปลี่ยนแล้วตอนนี้ นะเปลี่ยนแล้ว มีดาวห้าแฉก นะ ทั้งหมดนี้คือกลุ่มประเทศ อาเซียนนะเห็นนะต่อไปตอนนี้ ความหมายและตราสัญลักษณ์ของอาเซียนต่อไปนี้เราจะได้เห็นเครื่องหมายนี้บ่อยๆเลย นะครับ นั่นคือตราสัญลักษณ์ของอาเซียน สีน้ำเงินแสดงหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรือง สีขาวคือความบริสุทธิ์ รวงข้าวสิบต้นคือสิบประเทศรวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันวงกลมแสดงถึงความเป็นเอกภาพนี่คือเครื่องหมายอาเซียนตราสัญลักษณ์อาเซียน ผมก็ไปบางแห่งเขาก็บอกว่าถ้าอาจารย์ครับถ้าหากว่าติมอร์เลสเต้เข้ามา แล้วเอาเอาสัญลักษณ์ไปไว้ตรงไหนเพราะอันนี้มันครบพอดีพอดีแล้ว นะรวงข้าวนะนี่ก็เป็นปัญหาอีกเนาะ ฝากเป็นคิด สิบมัดก็สิบต้นเอาไว้ตรงไหนนะ ที่มัดนี่ใช่ไหมเออเออเออนะ เออเออทำไมคิดออกหรอวะ คิดคิดนานไหมเนี่ย
ไม่นานครับ แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาคิดเดี๋ยวนี้สิบหนึ่งเขาประชุมกันแล้วสามครั้งยังไม่ยุติเลยนะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาจะเอาความคิดนี้ไปบอกก็ผูกมัดเนี่ยเนาะเออมัดไปเลยเนาะโอเคนะฉะนั้นคงไม่นานเราจะเห็นไอ้นี่ไม่มัดอยู่นะ คือเอาติมอร์เลสเต้ไปมัด นะโอเคนะ นี่คือความหมายกลไกของอาเซียนตอนนี้ เมื่อมีสิบประเทศแล้ว ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีกลไกมาบังคับมันก็ทำไม่ได้ มันจะต้องมีตัวขับเคลื่อน ตัวขับเคลื่อนก็คือสำนักเลขาธิการอาเซียน เป็นหน่วยงานประจำ ที่จะทำให้ออกหนังสือที่จะส่งข่าวไปยังประเทศนั้นประเทศนี้หรืออะไรต่างก็แล้วแต่เถอะ ฉะนั้นสำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันตั้งอยู่ประเทศอะไร อินโดนีเซียถูกต้องยังไม่ได้อะไรเลยนะ พี่ตอบหลายครั้งแล้วอยากให้จังเลยนะเนี่ย ถามต่อไปเอา ถามว่า เลขาธิการ อาเซียน คนปัจจุบัน จะหมดอายุวาระลงแล้ว ในปีนี้ ถามว่าเลขาธิการอาเซียนในปัจจุบันนี้ เป็นคนจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราชครับ
ถูกต้องรับไป นครศรีธรรมราชเนาะ นี่นี่ฉะนั้น นี่คือสำนักเลขาธิการอาเซียน นะครับสุรินทร์พิศสุวรรณจะหมดกำหนดแล้ว แต่ละประเทศตอนนี้ก็จะต้องมีสำนักงานอาเซียนแห่งชาตินะ มีสำนักงานอาเซียนแห่งชาติมีสำนักงานอาเซียนแห่งชาติไม่พอ ทุกประเทศต้องมีกรมอาเซียนด้วย เห็นไหมฮะ ลาวก็มีกรมอาเซียนชื่อว่ากรมอาเซียนเลยนะฮะ ไทยก็มีบรูไนก็มีทุกประเทศมี และนอกเหนือจากนั้นแล้ว กระทรวงต่างๆก็จะต้องมีหน่วยงานอาเซียนด้วย ต่อไปนี้นะ ฉะนั้นเมื่อหน่วยงานต่างๆมีอาเซียนนั่นแหละเป็นการตอบสนองนโยบายของอาเซียนและของแต่ละรัฐบาล เห็นไหมฮะ โดยมีเป้าหมายปีห้าแปดเราจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวคือประชาคมอาเซียนนะครับโอเคนะนั่นคือนั่นคือ กลไกของอาเซียนในการทำงานนะฮะซึ่งซึ่งเนี่ยดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ ถามคำถามต่อไปที่เห็นต่อไปนี้ เลขาธิการอาเซียน คนปัจจุบัน เป็นชาวจังหวัด นครศรีธรรมราช ถามว่า เลขาธิการอาเซียนคนต่อไป เป็นชาติอะไรชาวอะไรห้ามตอบห้าคน <laughs> ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เออเป็นชาติอะไร หนึ่ง สอง อ้าวพี่ ไทยตบมือหน่อย ผิด <laughs> มันปัจจุบันนี้ไทยแล้วไง ผมถามว่าคนต่อไปเป็นชาติอะไร
กัมพูชาค่ะ
กัมพูชาไปดูที่ไหนกัมพูชาเนี่ย
เดาค่ะ
เดาโอ้มีหลักการเดา verb to เดา verb to เดายังไม่ได้หมดแล้วจะตอบว่าอะไร
เวียดนามค่ะ
ทำไมตอบเวียดนาม
เดาเหมือนกัน
ว่าเดาเห็นไหมเพราะต่อไปจะมีแต่เดามันจะต้องถูกสักคนใดคนหนึ่งใช่ไหม เออ verb to เดาแต่ถ้าไม่เดานะดูนะถ้าไม่เดานะดูธงชาติไงที่ปลิวอยู่เห็นไหม ปัจจุบันนี้ นี่คือธงชาติไทย ต่อไปต้องประเทศนี้เรียงตามตัวอักษรไง เห็นไหมฮะ ฉันธงชาตินี้เป็นของประเทศอะไรนะ เอาเวียดนามเห็นไหมนะ ฉะนั้นต้องมีหลักเนี่ยอย่าเดา ดีแล้วที่เดานะจะได้รู้ แว่นยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม เนี่ยกำลังมองอยู่นะ <laughs> ในร้อยเก้าเก้า โอเคนะ ตอนนี้ ก็มีกฎบัตรอาเซียนครับตอนนี้กฎบัตร กฎบัตรก็คือธรรมนูญ นะครับหรือกฎหมายนี่แหละที่จะมาบังคับกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย เขาเรียกว่าอาเซียน Charter อาเซียน Charter เหมือนรัฐธรรมนูญเหมือนกฎข้อบังคับของเทศบาลของอะไรต่างๆเหล่านี้แหละนะ มีทั้งหมดสิบสามหมวดห้าสิบห้าข้อบังคับ เริ่มตั้งแต่ว่าอาเซียนเนี่ยมีสัญลักษณ์คืออะไรมีวัตถุประสงค์คืออะไรอะไรต่างเขาจะว่าไปหมดนะแต่ละหมวดนะครับเขาเรียกว่ากฎบัตรอาเซียนนะครับ ตอนนี้อาเซียน ตอนนี้เป็นหนึ่งเดียวแล้วนะเมื่อเป็นอาเซียนแล้วนะ พูดเป็นเสียงเดียวแล้วนะ เมื่อจะไปคุยกับประเทศอื่น สิบประเทศต้องเห็นเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะ เราก็ ไปเจรจากับประเทศอื่นเพื่อให้มีพลังให้มีน้ำหนัก มากขึ้น เรา ไปเจรจากับเก้าประเทศ กับหนึ่งกลุ่มประเทศ และกับองค์การระหว่างประเทศอีกหนึ่งองค์การ เคยได้ยินอาเซียนบวกสามไหม เคยไหม อาเซียนบวกสามเคยไหม เคยได้ยิน เคยได้ยินอาเซียนบวกสี่ไหม เคยไหม ไม่เคย เคยได้ยินอาเซียนบวกห้าไหม ไม่เคย เคยได้ยินอาเซียนบวกหกไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย เคยได้ยินอาเซียนบวกเจ็ดไหม
ไม่เคยครับ
เออนั่นแหละ <laughs> อาเซียนตอนนี้นะ ไปทำการเจรจา กับกลุ่มประเทศ กับประเทศเก้าประเทศนี่คือ อาเซียนบวกสาม นะและอาเซียนบวกหก เนี่ย ได้ยินอยู่สองอันนี้แหละอาเซียนบวกสามกับอาเซียนบวกหกนะ บวกอื่นไม่มี ฉะนั้นอีกหนึ่งกลุ่มประเทศ ก็คือสหภาพยุโรป ที่เขารวมตัวกันนะเคยได้ยินอยู่ใช่ไหมสหภาพยุโรปเคยได้ยินเงินยูโรอยู่ใช่ไหมฮะเออนั่นแหละ คือเขาใช้เงินสกุลเดียวกัน นะ ของเราเนี่ยกลุ่มอาเซียนเนี่ยที่จะเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยเราจะปวดหัวเรื่อง จะใช้เงินสกุลไหนนี่แหละที่เป็นปัญหาอยู่นะ ฉะนั้นเป้าหมายปีห้าแปดเนี่ยมันจะช้าอันนี้ด้วยนะเป้าหมายไม่ใช่ว่าจะต้องสำเร็จนะ แต่นั่นคือเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเนาะ ฉะนั้นเนี่ย เงินระบบการเงินนี่ไหมเงินจัดเป็นของประเทศอะไรนะสกุลเงินจัด พม่า เงินดง ดงเวียดนามเงิน เปโซ ฟิลิปปินส์ เงินกีบ ลาว เงินลาวเนี่ยสกุลเงินจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันนะกลางวันราคาหนึ่งกลางคืนยิ่งราคาหนึ่งนะ การเปลี่ยนแปลงเร็วมาก <laughs> คิดไหมเนี่ย
คิดค่ะ
<laughs> ต้องคิดตามไปด้วยนะ โอ้กูไม่น่ามานั่งหน้าเลย <laughs> นั่งหน้าดีเนาะดีละ ใช่นะไม่รู้ให้ถามนะ ให้ถามที่บอกว่าผมสงสัยได้ถามได้เลยนะผมอาจจะพูดข้ามไปนะ นะครับโอเคนะ เนี่ย กลุ่มประเทศนะครับและประเทศและองค์การระหว่างประเทศโดยครอบคลุมหลายสาขาตอนนี้ลำดับลำดับความสำคัญของการประชุมอาเซียน การประชุมระดับผู้นำของแต่ละประเทศ เมื่อมาประชุมกันเราเรียกว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนหรืออาเซียน summit เห็นไหม เคยได้ยินไหม อาเซียน summit เขาจะเอาผู้นำแต่ละประเทศมา นั่นถือว่าเป็นลำดับหนึ่งของความสำคัญ หน้าที่ของผู้นำของแต่ละประเทศนั้นคือหนึ่ง มาคล้องแขนจับมือกัน แล้วก็ถ่ายรูป ฉะนั้นคนที่มีแขนเดียว ถ่ายไม่ได้ ไม่ให้เป็นผู้นำให้อยู่บ้าน เออต้องมาคล้องแขนกันเนี่ยอย่างที่เราเห็นนั่นนะ เห็นไหม อันที่สองมากินข้าวด้วยกัน อันที่สามมาเซ็นสัญญากันนั่นแหละหน้าที่ ของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิต ถามว่าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนภาษาอังกฤษว่าอะไร
อาเซียนซัมมิต
น่าเห็นไหมเริ่มได้แล้วเนี่ย เชื่อเถอะพอผมเดินมาถึงนี่ปั๊บกลับไปแกจะลืม <laughs> ฉะนั้นกลุ่มนี้ผู้นำประเทศมีหน้าที่ให้นโยบาย มอบให้รอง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 และรองต่อไปไปทำสุดท้ายก็คือจึงมาประชุมกันเห็นไหมฮะ ตอนนี้ นี่คือระดับสุดยอด รองลงไปของการประชุมก็คือเป็นการประชุมของลำดับที่สอง รัฐมนตรีต่างประเทศของแต่ละประเทศนั้นๆมาประชุมกัน นะครับ อันนี้ก็รองสำคัญเหมือนกัน จากนั้นรองลงไปอีก นี่ รัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียน เพราะเป้าหมายของประชาคมอาเซียนสุดท้ายคือจะต้องมุ่งทางด้านเศรษฐกิจครับ เพราะเรารวมตัวกันเพื่อเศรษฐกิจ นะครับ รองลงไปอีกลำดับที่สี่คือ รัฐมนตรีด้านอื่นๆเห็นไหมด้านศึกษาด้านพลังงานด้านสื่อสารด้านอะไรก็แล้วแต่เถอะ นะครับ และต่อไปลำดับที่ห้าคือข้าราชการประจำแล้วตอนนี้ปลัดกระทรวง นะระดับปลัดกระทรวง ที่เรียกย่อๆบางทีก็ซอม ซอม ซอมภาษาอีสาน ว่าอะไรยกเว้นพี่ยิ่ง พี่ยิ่งจะไปอยู่อีสานนานนะ ซอมภาษาลาวเอาภาษาลาวก็ได้เอาใครตอบได้ซอม การประชุม Senior Official Meeting หรือซอมเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสหรือระดับปลัดกระทรวง คำว่าซอมในภาษาลาว